สวัสดีครับคุณ user 13482816โอ้ยาวมากครับคุณใบเตยสวัสดีค่ะอายุเท่าไหร่ครับอายุ25ครับ
เนี่ยจำอ่ะ
หนูแหวนขอบคุณมากครับสวัสดีนะครับขอบคุณดอกกุหลาบนะครับจากคุณแพรบานาน่านะครับผม 8 ดอกนะครับผม
นุ้ยที่แก้มขวานี่คือสิวหรืออะไรแดงๆ
แสงก็ค่ะ ฮะ อะไรนะหวานใจคนจนสวัสดีครับ พี่โดนัทกรีดน่ารักมากขอบคุณครับผม
กบได้ไหม
ไว้ใช่ไหมมาช้าแต่มานะคะโอเค เพลิงเสน่หาจะรีรันอีกไหมคะนี้ไม่ทราบครับผม อันนี้ผมไม่รู้เลยนะว่าละครอะไรจะรีรัน มา ทางช่องจะบอกก่อน รู้พอๆกันนั่นแหละว่าจะแบบมีอะไรกลับมารีรันบ้างอะไรอย่างเงี้ย โดนัท แต่ถ้าเราเดินไปยิ้มไปเขาจะหาว่าเราเป็นคนบ้าหรือเปล่า เป็นตอนน่ารักขอบคุณครับ สวัสดีครับติดตามผลงานตลอดจากสสปปลาวสบายดีขอบคุณมากครับ ขอบคุณมืออุ้มใจจากหนูเอิญนะครับผม เมื่อวานเล่นคือแบบ นะ เมื่อวานนี่ไงไลฟ์สไตล์เรา มืออุ้มใจก็ เป็น NPC แบบอยู่ไม่นิ่ง NPC โจร NPC เถื่อน แค่บอง แล้วพี่ภัทรพล ชื่อว่าอะไรคะมีทอผู้เท่ากันลันด้วย ทัดหูทัดหูนี่ ลีลาวดี ชื่อภัทรพลชื่อว่าอะไรคะแล้วพี่ภัทรพล ชื่ออะไรเราก็รู้แล้วนี่เราก็รู้ชื่อแล้วนี่ นี่ขอบคุณหมวกลิตเติ้ลนะจ๊ะจากหนูแหวน ABC แบบน่ากลัวนิดหน่อย คือใครเจอต้องเดินหนีอ่ะ ขออนุญาตไม่รับ quest วันนี้น่าใสมาก แอปครับ filter TikTok ไอจี้หนูเรานั่นแหละ อยากดูเล่ลายแล้วโดที่น่ารักขอบคุณมากครับผม กำลังเร่งถ่ายให้ทุกเรื่องแหละที่ถ่ายอยู่แล้วกุหลาบทำยังไง
มาครับมา
โรสโรส เฮ้ย แพนกวินมาแพนกวินโตขึ้นผมต้องทำยังไงอ่ะพี่เมย์
5 3 2
พี่การไปไหนครับไม่รู้ครับ ดีครับอาร์มระนอง
พร้อมครับ
พี่โรมโผล่มาในตะเกียงแก้วล่าสุดมีคนแท็กมานะว่า
record 5
คุณยายทาฮิล่าใช่ไหมพูดถึงโรม
เดินมาเดินตรงมาเลย
แล้วก็ชิคเก้นก็เป็นคนเตือนสติยายว่าอันนั้นมันภาคที่แล้วเนี่ย ขอบคุณไอศกรีมโคน3อันนะครับผมจาก คุณรถเมย์นะครับขอบคุณมากครับ ทำ NPC สิคะได้เยอะเนี่ยไอเราก็เทศซะด้วยใช่สิ
ขอพิธีจับ
พี่มีแฟนยังคะยังไม่มีครับ รอเข้าฉากอีกทีตอนไหนถึงว่างไหลได้ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวรอเขาเรียกก็ไปละ แม่มาทักทาย ช่วงเวลาที่ไลฟ์ด้วยมั้งใช่ปะไม่รู้เหมือนกัน
record 5
4 3 2
ดีครับสุดหล่อสุดเลยครับ คุณทัวร์ Hi love อยากให้มีการรวมตัวพ่อหมดแม่มดตั้งแต่ภาคแรกถึงภาค4มาอยู่ในภาคจบครับโห ต้องรวมกี่คนนะ แล้วคิวแต่ละคนน่าจะยากนะ
พี่ต่ายมีอะไรเพิ่มไหมพี่
พี่ทอมจะขอบอกป๋าขออีกทีนะพี่ทอมนะ
ดูจากแบบ แม่มดแต่ละภาคนะ
ครับผม
โดลองทำดูก่อน NPC อ่ะ บางทีในห้องมันก็มีหลายคนนะเนาะ เราก็
5 5
มาดิส่งมาดิเดี๋ยวทำให้
3 2
เฮ้ย เรียกยอดไลค์อยู่
ครับจ้ะ
มีคนแอบถ่ายทุกคน
แต่มันยัง
มีคนแอบถ่ายอ่ะ
อยู่ไหม
ใช่ใช่ใช่เราดูรวดร้อน
กินข้าวยังกินข้าวเที่ยงแล้วครับ
เดี๋ยวงั้นขออีกทีนะขออีกทีจ้ะเดี๋ยวเสร็จอันนี้เราจะต่อตอน6จาก44นะครับตรงดาดฟ้าห้องอาหารคาราโอเกะนะ
พี่โทค่ะ พี่โทเปลี่ยนชุด
อุ้ยมีจิวแล้ว
ถ้าเราอยากดังอย่าทำตัวเนียน
เดี๋ยวเข้าซีนแล้วทุกคน ใส่แมสทำไม คุณคำแก้ว อ่ะพี่แก้ว อันนี้คืออะไร
6:44ค่ะ
ที่ไอ้บนไอ้นั้นใช่ไหม
ใช่อันนี้ไม่เห็นลุงตัด
ก็ถ่ายอันนั้นก่อน
ใช่จ้ะ
ลุงเตามายัง
ฮะ
ลุงเตาถึงยัง
น่าจะใกล้ๆถึงแล้ว เขาตื่นแล้วแต่เขาจะไม่ถึง
อุ้ยกล้องติดปะเนี่ย
เฮ้ย
บทอันนี้เราจะต่อตอน 6จาก44นะครับดาดฟ้าห้อง
อมอยู่นี่
โอ้ยน้องเลมอนติดมือ
คาราโอเกะนะครับ ทิวเลมอน
อุ้ยขอบคุณทุเรียนจากคุณเอิญนะครับผม
ไหน กินเลย อ๋อ
กินอยู่ งงดิงงกันทั้งห้องอ่ะทุกคนดู
2
ตัวนั้นขอมุกเสี่ยวหนึ่งมุกได้ไหมคะ อะไรวะที่ผมลงเมื่อวานอ่ะ อ๋อ
คัดจับ
นี่ไง ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้
ดอลลี่พี่โอเคไหม
ลองคบดูเดี๋ยวรู้เอง
ได้
ว้าว
โอเคแต่ทอมโอเคจ้ะ
โรส
โอเคครับผมมาต่อตอน6เลยจ้ะ
เอาละทุกคนผมต้องไปแล้วนะ ผมต้องไปจริงๆละ เขาเรียกละ ชุดนี้เลยเหรอ
แม่ตลกแม่ไปดูแก้วแล้วแม่บอกว่าแบบมีหู
ไปนะทุกคน
ก็หมู่มวยเลยฮะ
แบบมีหูราคาเท่าไหร่แม่ก็บอกว่าแบบมีหูแพง
ไว้เจอกัน bye bye
ก็บอกว่าเออเอาเถอะแหละ
ก็ไอ้ใช้จ่ายไม่ได้ทำเลย
เศร้านะ
ก็มีหูแล้วเรียกยังไงก็ไม่
ไง
ไม่เศร้าโดต้องไปทำงานเหมือนกัน
ได้ยิน
bye bye ทุกคน bye bye ครับฟิล์ม bye bye ทุกคน